สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
LOVEintrend ครับ ความรักไม่เคยตกเทรนด์ In Trend ตลอดเวลา และจะ In Trend ตลอดไปครับ รายการเราแพร่ภาพออกอากาศเป็นประจำทุกสัปดาห์ทางช่อง Cable News และ เค ซี วัน ครับ ผมโปเต้ครับ
ดิฉันจิ๋วค่ะ LOVEintrend เป็นรายการที่สนับสนุนและส่งเสริมให้สังคมแสดงออกซึ่งความรักที่มีต่อกันและกันอย่างถูกต้องเหมาะสมค่ะ และรายการของเราก็ยังสรรหาเรื่องราวความรักดีๆ มาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำในช่วง Story of Love ค่ะ
ครับ และยังมีคำถามดีๆครับ คำถามเกี่ยวกับความรักสไตล์ LOVEintrend ในช่วง Question of Love ครับ
และในช่วงท้ายของรายการช่วง Sharing of Love รายการของเราก็ขอเป็นแบบอย่างในการแสดงความรักผ่านการกระทำและสนับสนุนบุคคลที่เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมค่ะ
ครับพี่จิ๋วเรามาเข้าสู่ช่วงแรกกันเลยครับ ช่วง Story of Love วันนี้พี่จิ๋วมีอะไรมาฝากครับ
ว้าวโหสัปดาห์นี้แบบยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เป็นเรื่องราวที่แตกต่างจากทุกสัปดาห์ที่ผ่านมา
แตกต่าง แตกต่างแนวไหนครับ แบบไหนครับ
ที่ผ่านมาเป็นความรักระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ใช่ไหมคะ แต่คราวนี้เป็นความรักระหว่างมนุษย์กับ
อ๋อ
อืม
กับ กับอะไรเอ่ย
อยากชมใช่ไหมคะ
โอ้โห อยากรู้แล้วสิครับ
ถ้างั้นไปชมกันเลยค่ะ ช่วง Story of Love Story of Love วันนี้ดูแปลกตากว่าทุกสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เพราะเป็นเรื่องราวความรักระหว่างคนกับสุนัขค่ะ ว้าว ความรัก ความผูกพันที่มีต่อกันและกัน ไม่ได้แตกต่างจากมนุษย์เลยนะคะ เรียกได้ว่า ยิ่งนานก็ยิ่งรักด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> อ่าเขาชื่ออะไรคะ
ชื่อบูตะครับ
ชื่อบูตะ
ครับ
บูตะนี่แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าหมู
แปลว่าหมู
ภาษาญี่ปุ่น
อ๋อ ภาษาญี่ปุ่นทำไมถึงตั้งชื่อเขาว่า
ครับ
ว่าแปลว่าหมูอะคะ บูตะ
คือคือตอนแรกเลยที่ได้เข้ามาเนี่ย
ค่ะ
เขาไม่สบาย
อ่า
เขาไม่สบายเขาชื่อข้าวหอม
ข้าวหอม
ข้าวหอมเออไปซื้อเข้ามาเนี่ยตอนนั้นก็ซื้อมาประมาณเกือบเกือบเดือน
ค่ะ
แล้วก็เข้ามา
ตอนนั้นเขาอายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้สามปีสี่เดือน
อ่า แล้วณณตอนที่ซื้อมานั้น
อ่าประมาณเกือบเกือบเดือน
เกือบเดือนอ๋อ
เกือบเดือนครับซื้อมาที่เมืองนนท์
ค่ะ ชื่อข้าวหอมแล้วเขาป่วย
ที่เมือง คือเอามาปุ๊บมาอยู่ที่บ้านเราเนี่ยสักสองสามวันก็ป่วย
ค่ะ
ป่วยมากเลยป่วยแบบร้องเป็นแบบไก่เลยซึม
อืม อืมอืม
แล้วก็อ่าไปหาไปหาหมอหลายหมอท้ายก็ไปหาหมอบุตรหลวงเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นปอดชื้น
อ๋อ
ปอดชื้นต้องต้องขับ ขับน้ำออก
อืม อือฮึ
เขาว่าฉี่เขามันไม่ได้ฉี่เลยเหมือนกับว่าน้ำออกอย่างเดียวเลยเขาไม่มีแรงผอมมากเลย
อืม ค่ะ
ผอมมากเลยก็ก็ไปเจอหมออีกคนนึงหมอเขาเลยบอกว่าอันนี้ต้องเข้าห้องอบแหละ
อืม
ก็เลยต้องเข้าห้องอบเขาไปเจ็ดวัน
ค่ะ เจ็ดวันโอ้
ครับ เจ็ดวันก็เลยเปลี่ยนมาเปลี่ยนชื่อ
อ๋อ เขาจะได้อ้วน
อ่าครับพอดีพอดีอ่าลูกสาวเขามีแฟนเป็นญี่ปุ่นเขาถามว่า
<chuckles> อ๋อ
เราอยากตั้งชื่อแบบหมูหมูเป็นไงเขาว่าหมูเนี่ยคือ
<chuckles> ค่ะ
เนี่ยบูตะ
อ๋อ ก็เลยเป็น
เรียกเรียกว่าบูตะจัง
ว้าว บูตะจัง
แล้วก็จังผู้หญิงก็เลยบูตะจัง
อ๋อ เพราะเขาเป็นเพศเมีย
ครับ
อืม ก็บูตะจัง นะ <chuckles> ค่ะ เอ่อ แล้วตลอดเวลาที่เลี้ยงมาเขาสร้างปัญหาหรือความหนักใจอะไรให้ไหมคะ
ไม่มีไม่
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
โอ้โห
เพียงแต่ว่าหลังจากที่ไปหาหมอแล้วไปอบมาแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มเริ่มดีขึ้น
อืม
เริ่มดีขึ้นแล้วก็เดิมทีให้อาหารเม็ด
อือฮึ
เพราะเราไปซื้อจากจากฟาร์มที่เมืองนนท์เนี่ยเขาให้อาหารเม็ด
ค่ะ ค่ะ
เพราะตอนนี้ก็เริ่มเขากินบ้างไม่กินบ้าง
ค่ะ
เนี่ยเราก็เออเราก็สงสัยกันเลยว่าเราก็กินผักกินอะไรกันเราก็รอผักให้กินบ้างครั้งแรกเลยกินแตงกวา
ค่ะ อ่าฮะ แตงกวาค่ะ
เขากิน
แล้วเป็นยังไงกิน
เขากินกินเรื่อยๆมาแล้วก็กินถั่วเขาก็เลยให้หลายหลายๆอย่างผลไม้
อ่าฮะ
แล้วก็พวกหมูพวกเนี้ยคือแทบไม่เหมือนเหมือนกับว่าไม่ได้กินเลยเนี่ยคือเขาไปดมๆถ้ากินเขากัดๆนิดนึงแล้วก็คายทิ้งแล้วบางทีก็กินนิดหน่อย
อืม อ่าฮะ ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็คือให้ข้าว
อ่า
ให้ข้าวแล้วก็ถั่วฝักยาวซอยแล้วก็
ค่ะ
มีหมูหยอง
เลี้ยงเขามาแล้วก็ผูกพันสนิทกันเนี่ยเนาะ ไม่อยากให้เขามีน้องมีลูกแบบอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
คือคือเคยเคยคิดอยากให้เขามีเงินตรงนี้ว่าเออตอนนั้นไปเชียงคานแล้วก็ไปไปเชียงคานเขาเอาเขาไปด้วยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เห็นเขาเขาบอกว่าพันธุ์นี้อย่าให้มีลูกเลยสงสารเขาเพราะว่าเขาเลี้ยงพันธุ์นี้
อืม ค่ะ
แล้วก็ลูกเขาออกเยอะ
อืม
พันธุ์นี้จะมีลูกแล้วลูกเยอะแล้วก็ออกทีนึงเนี่ยตายเพราะแบบเหมือนกับเจ็บแล้วเขาจะร้องอย่างเงี้ย
อืม อ่า
ถ้าจะมีก็ต้องเวลาจะคลอดเนี่ยเราก็ต้องไปที่โรงพยาบาลเพราะบางทีแล้วว่าเขาเลี้ยงลูกไม่ค่อยเป็น
อืม
เรากลัวเขาว่าเกิดเขาคลอดแล้วเขาจะไม่อยู่กับเรา
อ่า ค่ะ ไม่อยากให้เขาไปจากเรา
ก็เลยไม่ไม่ต้องมีก็ได้
ค่ะ อ๋อ ในวันหนึ่งๆเนี่ยทำอะไรร่วมกันกับเขาบ้าง เป็นกิจกรรมที่อะไรบ้างที่ทำกับเขาร่วมกัน
วันวันหนึ่งก็เนี่ยเล่นเล่นตุ๊กตาเล่นตอนเล่นกับเขาเนี่ยเล่นตุ๊กตาเล่นตุ๊กตาที่
ค่ะ ตุ๊กตาหมู
ที่หาตุ๊กตาหลายๆอย่างหามาให้เขาเนี่ยทุกฟุตบอล
<chuckles> ค่ะ
เขาเล่นเล่นเขาชอบเล่นทุกเช้านี่เขาจะมาแล้วตื่นมาแล้วก็เล่นเล่น
ค่ะ ค่ะ แล้ว
เลยเลยเราทั้งนั่งทำงานอยู่ในห้องทำงานเนี่ยห้าโมงเย็นเนี่ยเขาจะไปเกาะขาแล้ว
อืม
เกาะขาแล้วเราต้องลุกละลุกละลุกต้องมาเล่นกับเขาหน่อยนึง
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
อืม
อ๋อ
เพื่อให้เขาออกกำลังกายหน่อยนึงเพราะ
ต้องเล่นด้วยกัน
ต้องเล่นด้วยกันไม่ใช่
แล้วอาบน้ำนี่เราอาบให้เขาไหมคะ
อาบให้เขา
โอ้โฮ
อาบให้เขาเอง
ค่ะ ทราบมาว่าแทนตัวเองว่าพ่อ
ใช่ครับ
โอ้
มุตามุตา
แสดงว่าเขาเหมือนลูกเลย
ใช่เลย
<laughs> มุตามุตา
มุตาไปไหนลูกมุตามาเนี่ยลูกมุตาเร็วมาเนี่ยลูก เร็ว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 มามา มามามาเออมามาเออ
อืม อ๋อ
เออ
มุตาบอกง่ายไหมคะ
บางครั้ง
อืม
บางครั้งก็ดื้อ
เคยทะเลาะกันไหมแบบโอ๊ยโมโหแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบมีเกี้ยวกาดใส่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะ
คือ ที่เกี่ยวกาดนี่คือเขาจะตกใจ
อืมอะไรบ้างที่ทำให้เขาตกใจ
เอออย่างเช่นเนี่ยอย่างเช่นบางทีเนี่ยเขากำลังนอนนอนอยู่เราไปกระชากเขามาเงี้ยปุ๊บเนี่ยเขาจะตกใจนึกว่ามีอะไรมากัดเขาก็จะหันมาแบบ
อ๋อ อืม อืม
แง้มเนี่ย
สัญชาตญาณ
ครับแต่ว่าเขารู้ว่าเขาก็บอกเขาก็เออหาย
อืม ค่ะ อืม สนิทกับเขาขนาดนี้ทุกเจอกันทุกวันแต่ละแต่แต่ละวันก็ทำกิจกรรมกับเขาอย่างเงี้ย ผูกพันกับเขามากแค่ไหนคะ
ก็ ผูกพันมากอะผูกพันรักเขาไม่อยากให้เขาไปไหน
แล้วเวลาที่เราไปต่างจังหวัดเนี่ยคิดถึงเขาไหม
ก็ไปต่างจังหวัดไปด้วยเอาไปด้วยเอาไปด้วย
อ๋อต้องเอาไปด้วยเหรอคะ ว้าวแสดงว่าไปไปมาหลายจังหวัดแล้ว
ไปไปนู่นลาวเลย
โอ้โหไปต่างประเทศเลย
ข้ามไปลาวเลย
<laughs>
ไปลาวไปพม่า
ค่ะ
นั่งเรือข้ามไปลาวด้วย
อืม
อืมนั่งเรือข้ามไปลาวไปเรือไปลาวไปพม่าไปนอน
อืม
แม่สลอง
ค่ะ
ไปนอนแม่สลอง
โอ้โห
ไปนอนเออสวนผึ้งเข้าไป
ค่ะอ๋อ
ก็คือเราต้องไปหาไป
ที่
search หาแหล่งที่ที่พักที่ให้หมาเข้าได้
ที่ให้ อ่าอืมเพื่อที่จะได้พักกับเขา
แล้วก็ ครับ เคยมีครั้งหนึ่งเขาไม่สบายแล้วเรามีธุระจำเป็นต้องไปกรุงเทพ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ไปฝากไว้ที่บุงตะหลัว
ค่ะ
เวลาฝากเขาไว้เนี่ยเขาทำหน้าซึมเลย
อ๋อนั่นคือเราไปทั้งครอบครัว
ครับ
แล้วต้องทิ้งเขาไว้ที่นี่ก็ฝากไว้อ๋อซึมเลย
ครับ
อืมค่ะ
อืม
เอ่อ
นะพ่อเก่าให้พ่อเก่าให้
แล้วรักเขามากแค่ไหนเนี่ย เหมือนที่เราเรียกไหมพ่อลูกอย่างเงี้ยไหมคะ
อืม เหมือนเลย
โอ้เหมือนเลย
แล้วเหมือนแล้วเหมือนลูกเลย
แล้วแล้วเราตัวเราเรารู้ไหมว่าเขารักเราแค่ไหน
รู้นะเพราะว่าเขาเนี่ย เป็นหมาที่เขามันจะอ้อนเรา
อืม
อ้อนเราหนึ่งแล้วถ้าเราถ้าเขา เราทำให้เขาโกรธหรืองอน
อือฮึ
เขาจะงอนเราเราออกไปไหนบางทีออกไปข้างนอกโดยที่ไม่พาเขาไป
ค่ะ
เขากลับมาเนี่ยเขาจะไปไปไปมุดนอนอยู่ในห้องครัวงอนไม่ไม่เล่นด้วยไม่เล่นด้วยเลย
งอน <laughs> ค่ะ
ไม่เล่นด้วย
<laughs> ว้าวโห แล้วแล้วรู้ใจกันไหมคะแบบ เขารู้ใจเราว่าเราไปชอบแบบนี้ไม่ชอบแบบนี้เราเองก็รู้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร
เราจะรู้ว่าเขาชอบเขาชอบอย่างนี้เขาชอบเล่นอย่างนี้อย่างนี้
อืม อืมอืม
อย่างนี้
แล้วเขารู้ไหมคะว่าเออจะ เอ่อคนที่เลี้ยงเขาเนี่ยชอบแบบนี้ไม่ชอบแบบนี้เขาจะไม่ทำเขาจะอะไรเงี้ยหรือแล้วแต่
แล้วแต่อารมณ์เขาอันนี้แล้วแต่อารมณ์
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าแต่ทุกเย็นถ้าห้าโมงเนี่ยเขาต้องไปละไปหาเราที่ห้องทำงานละ
อืม <laughs> รู้เวลาด้วย
คือ หรือเวลา
นี่ความแสนรู้ของเขานะคะ ว้าวอ่ะสุดท้ายถามนิดนึงขออนุญาตถามคำถามนี้ ว่าถ้าวันหนึ่งไม่มีเขาแล้ว ซึ่งมันก็คงต้องมีวันนั้นอะนะ แต่ว่าเมื่อไหร่เราไม่รู้แหละ
ใช่ใช่
เราคิดว่าเราความรู้สึกของเราจะเป็นยังไงตอนนั้น รวมทั้งคนอื่นๆในครอบครัวด้วยอะ
ผมเสียใจ ใจมาก
อืม
ก็คิดถึงเขาแล้วก็ถ้ามีเขาก็ไม่ไม่ไม่เลี้ยงตัวอื่นแล้ว ไม่อยากเลี้ยงตัวอื่นแล้ว
อ๋อ เพราะอะไรคะ
อืมสงสารเขาที่ว่าถ้าเขาไปแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเอาเอาตัวอื่นมาทดแทนเขาแล้วก็ไม่รักเขา
อืม อืม
พอเขาไม่รักเราก็ไม่มีไม่มีเขาก็ไม่มีแล้วพอแล้ว
อ่าอืมเพราะความผูกพันความรักที่มีต่อเขา
เคยวิ่งออกไปนอกถนนผมรู้วิ่งตาม
ค่ะ
กลัวโดนรถเหยียบ
<laughs> ค่ะว้าวเหมือนมีลูกอีกคนนึง
เหมือนมีลูกอีกคนหนึ่ง
ค่ะอยากให้เขาอยู่กับเราให้นานที่สุด
นานๆนาน
นะคะ
เขาบอกว่าเออหมาจะอยู่ประมาณเท่าไหร่สิบสามปีมั้งสิบสามปีสิบห้าปี
อ่า ค่ะไม่เกินนั้น
อืม นี่หมอเขาบอกให้ลดความอ้วนก็กลัวเขาบอกเดี๋ยวจะหายใจไม่ออกอะไรเงี้ยแต่เขาเล่นเก่ง
ค่ะ
ก็เลย
ค่ะ
แต่ว่าลดอาหารให้เขาเนี่ยบางทีให้ให้อาหารเยอะเนี่ยลดให้เขาปุ๊บเขาก็แบบ
อืม
ยังอยากกินอยู่
อ่าเราก็ใจอ่อน
เอาก็ใจอ่อนให้เขาอีก
<laughs> ค่ะ
อาบให้อาบน้ำให้เขาอาทิตย์ละครั้ง
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดไปกรุงเทพก็ไปไปจ้างเขาอาบแต่ว่าอยู่บ้านเนี่ยอาบเอง
ค่ะอ๋อเรียกได้ว่าความรักความผูกพันที่มีต่อเขาเนี่ยเหมือนเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งเลย
เวลาเรากลับมาจากที่ทำงานนะเขาจะกระโดดหอมกระโดดในกระโดดหอมเลยหอมพ่อดิหอมพ่อดิหอมพ่อหอมหอมพ่อก่อนเดี๋ยวหอมพ่อก่อนเร็วหอมพ่อก่อนเร็วดิเร็วหอมพ่อก่อน
อ่ะหอมหอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อย หอมหน่อยหอมหน่อย หอมหอมหน่อยหอมหอมหอมให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
อืมอืมหอมพ่อก่อนเร็ว เร็วเร็วเร็วหอมพ่อหน่อยเร็วเร็วหอมพ่อหน่อยเร็วหอมพ่อหน่อยเร็วอืมโชว์หน่อยโชว์หน่อยลูกโชว์หน่อยหอมพ่อก่อนลูกนะเร็วหอมพ่อนะเร็วอืมไม่ทนอืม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 
โอเคค่ะ
มีคนเขาเคยมาขอแบบให้ผสมกันแต่เราไม่อยาก
ค่ะค่ะ อ๋อ
ก็กลัวอย่างที่บอกไปคือใช่
อย่างที่ใช่ค่ะกลัวเขาไม่อยู่กับเราอยากให้เขาอยู่กับเรานานๆค่ะ
ใช่ เคยเขาเอาไปว่ายน้ำ
อืม
เขาแบบไม่เคยว่ายเลยตาเหลือกเราต้องลงไปอุ้มเขามา
<laughs> ต้องรีบเอาขึ้นเลย
แล้วเขาจะกลัวเลยกลัวเลยแต่ไปร้านหมอจะรู้
<laughs> ค่ะ อืม
จะมีอาการกลัวสั่นหมอสั่น
อืม
สั่นมาก
ค่ะอ๋อ
เขาเกาให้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 
เป็น เป็นเรื่องราวที่น่ารักมากนะคะซึ่งซึ่งรายการของเราไม่ไม่เคยสัมภาษณ์นะคะคนที่ที่เลี้ยงสัตว์แบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคู่รักที่เป็น
อ๋อ
เป็นเป็นคนกับคนเป็นพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาวันนี้เรารู้สึกว่าประทับใจนะคะเพราะว่าความรักไม่แตกต่างจากความรักที่มนุษย์มีให้กับกันเลย
หอมพ่อดิหอมพ่อเร็ว
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เร็ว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 หอมพ่อก่อนเร็วดิเร็วเร็วหอมพ่อก่อน
เอ้ยเหมือนเอียงแก้มให้หอม
หอมหอมพ่อเร็วเร็วเร็ว เออ
เขินเขินหรือเปล่า <laughs> ค่ะ ก็ขอขอบคุณ
ครับ
คุณปรีชามากเลยนะคะน่ารักมากน่าประทับใจมาก
ครับครับ ครับ ครับ
ขอให้เขามีสุขภาพแข็งแรงและอยู่กับคุณปรีชาให้นานที่สุดเลยนะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เห็นแล้วก็ซึ้งในความรักของคุณปรีชาที่มีต่อบูตะนะคะ ถึงขนาดที่ว่า เมื่อไม่มีบูตะแล้ว ก็จะไม่เลี้ยงสุนัขตัวไหนอีกเลยค่ะ เพื่อให้บูตะเป็นที่รักหนึ่งเดียวตลอดกาล LOVEintrend อยากจะบอกว่าช่างเป็นความรักที่บริสุทธิ์ใจจริงๆค่ะ ไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆ ขอแค่ให้ได้รัก ได้ดูแล และได้อยู่ด้วยกันอย่างนี้ให้นานที่สุด น่ารักที่สุดเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะโปเต้ Story of Love
โอ้โหเป็นน่าประทับใจมากๆครับเป็นความรักที่แบบระหว่างสุนัขกับคนแต่ก็ไม่ต่างจากคนกับคนเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห ถ้าคนกับสุนัขยังรักได้ขนาดนี้คนกับคนคงจะรักกันได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะโหโปเต้เข้าใจคิดมากเลยค่ะ
น่าประทับใจจริงๆ ครับ
แล้วช่วงสองของรายการช่วง Question of Love โปเต้มีคำถามอะไรคะ
Question of Love นะครับเกี่ยวกับฤดูกาล
ฤดูกาลอื้อหือ
อ่า season change คือการเปลี่ยนฤดูกาลเนี่ยเปลี่ยนบ่อยๆอ่าฤดูกาลมันเปลี่ยนบ่อยอาจจะดีหรือไม่ดีเป็นยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวไปดูกัน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
โอเคครับ ช่วง Question of Love ครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ปาริโอครับเขาใหญ่ปากช่องครับวันนี้นะครับเราจะมาถามคำถามคนแถวนี้เลยครับในช่วง Question of Love และคำถามประจำสัปดาห์นี้คือ
ถ้าคุณมีโอกาสได้ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก คุณจะเลือกไปเที่ยวฤดูไหน และเพราะอะไร
ชื่ออะไรครับ
ชื่อหน่อยค่ะ
พี่หน่อยครับถ้าวันหนึ่งพี่หน่อยต้องไปเที่ยวกับคนที่พี่พี่หน่อยรักเนี่ยอยากไปฤดูอะไรครับและเพราะอะไร ฤดูหนาว
อบอุ่นดี
อบอุ่นอ๋อไปไปกอดใส่ใส่เสื้อกันหนาวแล้วกอดกัน
ใช่ ใช่
อืมอบอุ่นทั้งฤดูเลยไอ้ทั้งทั้งทริปเลยที่ไปเที่ยวโอเคครับ Love in Trend
ใช่ ใช่ใช่ใช่ Love in Ten อ๋อชื่อเบิร์ดครับผมฤดูหนาวครับผม
เพราะอะไรครับ
อ่าเวลาหน้าหนาวเงี้ยเราได้อยู่กับคนรักมันก็จะได้ดูแบบอบอุ่นเงี้ยครับ
อ๋อ
อ่า
โรแมนติกนะเนี่ยโอเคครับ
Love in Trend
ต้นก้อครับ
ตั้มครับ
คิดว่าฤดูหนาวจะเป็นฤดูที่เหมาะสมกับการที่ไปเที่ยวแบบชีวิตคู่มากที่สุดครับ
ทำไมครับ
เพราะว่าแบบการใช้ชีวิตคู่ในฤดูหนาวจะทำให้เราอบอุ่นไม่เดียวดาย
ไม่เดียวดายโอ้โห
ครับก็ไปช่วงหน้าหนาวอะครับผม ครับก็ไปเที่ยวแบบภาคเหนือไปอะไรอย่างงี้ก็ไปกับคนรักก็เออก็น่าจะดูดีมากครับ ครับผมถ้าไปฤดูอื่นครับแบบ
หมอกด้วย
อ่าใช่ครับผมครับผม
ปลายไปอะไรอย่างงี้
ก็ประมาณนั้นนะครับครับผม
Love in Trend
ชื่อสิทธิ์ครับ
พี่สิทธิ์ครับ ถ้าวันหนึ่งพี่ต้องไปเที่ยวครับ พี่อยากเที่ยวฤดูอะไรครับ
ฤดูหนาวครับ
ฤดูหนาวทำไมครับ
ก็เพราะว่าฤดูหนาวอะมันยังไงอ่ะ เพราะว่าเราก็อย่างน้อยก็จะมีเป็นคนเป็นคู่ไปเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อกอดกัน
อ๋อครับผมครับ
โอเคครับ Love in Trend
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อชายครับ
ชื่ออ้อค่ะ
พี่ชายพี่อ้อครับ ถ้าพี่ต้องไปเที่ยวกันเนี่ยนะครับ อยากไปฤดูไหนครับและเพราะอะไรครับ
ต้องไปฤดูร้อนครับ
ทำไมครับ
เพราะว่าจะได้ใกล้ชิดเห็นเนื้อหนังกันหน่อยครับเออใช่ เพราะว่าไปหน้าหนาวหน้าฝนเนี่ย เสื้อผ้ามันจะเยอะเกิน
มันจะปกปิดกันไป
ใช่ใช่คนเราเนี่ยมันต้องดูที่ ไม่ใช่ที่เสื้อผ้าไงเออเข้าใจเนาะ
ไปหน้าฝนค่ะ ก็จะแบบว่าอากาศเย็นๆ ฝนตกพรำๆ ได้บรรยากาศแล้วก็แบบจะได้ไม่ต้องออกไปไหนอยู่แต่ห้องอย่างเดียว
โอเคครับ
Love in Trend
มิวจ้ะไปทุกฤดูค่ะ
ไปทุกฤดู ก็คือไม่เลือกฤดู
จ้ะ
จะไปตอนไหนก็ได้ Love in Trend
ชื่อฝนค่ะ
แอนค่ะ
แจ็คครับ
ถ้าสามคนนะครับต้องไปเที่ยวกับคนที่คุณรักเนี่ยอยากไปฤดูอะไรครับ และเพราะอะไรครับ
ฤดูหนาวค่ะ เพราะว่าหนาวจะได้กอดกับแฟนค่ะ
โรแมนติกนะเนี่ย
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันด้วย
ฤดูฝนครับ
เหมือนกันฤดูฝนทำไมครับ
ชอบแบบเปียกๆครับ
โอเคครับ Love in Trend
ชื่อไม้ครับ
ก๊อตครับ
เดี๋ยวไปเที่ยวฤดูฝนครับ
ฤดูฝนเพราะอะไรครับ
เพราะว่าเวลาอยากได้กางร่มด้วยกันครับ
โอ้กางร่มโรแมนติกเนี่ย
ฤดูหนาวครับ
ฤดูหนาวใช่ไหมครับ
ก็เวลาหนาวก็ผ้าห่มไม่ต้อง
โอ้ยต้อง
ครับ
กอดกันเอา
ครับ
โอ้สุดยอดจริงๆ โอเคครับ
Love in Trend
ชื่อจิ๋มค่ะ
ชื่อเบิ้มครับ
ถ้าพี่ทั้งสองต้องไปเที่ยวนะครับอยากไปฤดูไหนและเพราะอะไรครับ
อ๋อ ฤดูหนาวค่ะ นะเพราะว่าบรรยากาศที่ดีแล้วก็เป็นใจไม่ร้อน นะเป็นใจให้ใช่ค่ะเหมือนกันใช่ใจตรงกัน
โอเคครับ
Love
in Trend
ชื่อคนโปรดค่ะ
คนโปรด
ค่ะ
คนโปรดครับถ้าวันหนึ่งต้องไปเที่ยวทั่วไทยเนี่ยอยากไปฤดูอะไรครับและเพราะอะไรครับ
อยากไปฤดูหนาวค่ะ
ทำไมครับ
เพราะว่า แบบไปเที่ยวถ้าไปเที่ยวกับคนที่เรารักใช่ไหมแบบพ่อแม่แฟนอะไรเงี้ยก็แบบมีคนให้กอดอะไรประมาณนี้
หนาวก็กอด
เออใช่แล้วแบบเวลาถ่ายรูปออกมาเสื้อผ้าก็แบบดูแบบเวอร์นิดนึงอะไรประมาณนี้
โอเคครับ Love in Trend ชื่ออะไรครับ
ชื่อออสครับ
ชื่อกุ้งค่ะ
พี่ออสกับพี่กุ้งครับถ้าวันหนึ่งต้องไปเที่ยวทั่วไทยครับหรือเที่ยวเที่ยวทั่วโลกก็ได้นะครับอยากไปฤดูอะไรครับเพราะอะไรครับ
อยากเป็นฤดูหนาว
ฤดูหนาว
ดูแล้วว่าเวลาเราไปกับกับกับคนที่เรารักเนี่ยดูมันจะอบอุ่น ฮะ
เวลาหนาวก็กอดกันเลยก็ได้
มันอาจจะเป็นกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการการการทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นกีฬาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันดูแล้วมันมันมีความสุข ฮะ ครับ
โอเคครับ
ฤดูหนาวค่ะ เหมือนกันกับเจ้าบ่าว ค่ะ
ใจตรงกัน
ค่ะ
โอเคครับ Love in Trend หนึ่งสองสาม
Love in Trend
เป็นไงบ้างครับพี่จิ๋ว Question of Love
โอ้โห มีคำตอบเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ใช่
แต่เอ๊ะคำตอบส่วนใหญ่คืออะไรคะโปเต้
ฤดูหนาวครับ
เพราะอะไรคะ
บางคนอาจจะคิดว่าเป็นข้อดีข้อเสียใช่ไหมครับดาวหนาวนี้บางคนชอบบางคนก็ไม่ชอบใช่ไหมครับหนาวเกินโอ้ยบางคนก็ชอบหน้าร้อนแต่ส่วนใหญ่จะเป็นหน้าหนาวเพราะว่าเขาบอกว่า ถ้าได้หนาวเนี่ยจะได้กอดกันก็ได้อบอุ่น
อืม
เออ
อ้าว
เขาไม่อุ่นกันช่วงหน้าร้อนครับเขาอุ่นกันช่วงหน้าหนาวไม่รู้ทำไมนะครับ ก็ได้แบบกอดกันตอนหนาวๆ
ค่ะ
อบอุ่น ครับพี่จิ๋วเรามาเข้าช่วงสามกันเลยครับช่วง Sharing of Love สัปดาห์นี้เราไปที่ไหนกันนะครับ
ชุมชนบ้านตะคองเก่าค่ะ
แล้วตะคองใหม่อยู่ตรงไหนล่ะครับ
ไม่ทราบค่ะรู้แต่ว่าตะคองเก่าอยู่หลังเดอะมอลล์ค่ะ
อ๋อโอเคครับงั้นเราพาท่านผู้ชมไปกันเลยครับ
ค่ะ
ช่วง Sharing of Love
Sharing of Love วันนี้เราอยู่ที่ชุมชนบ้านตะคองเก่าค่ะ บุคคลตัวอย่างในวันนี้คือคุณปราณีตปัญจศรีค่ะ ท่านเป็นคนที่ทำงานร่วมกับชุมชนมาเป็นเวลานาน แม้จะมีภารกิจที่ต้องทำมากมายภายในครอบครัว แต่ก็ยังคงอาสาตัวทำงานเพื่อชุมชนเสมอนะคะ
ครับคือที่เลือกคุณปานีตเป็น บุคคล ที่ นี่ก็เพราะว่า คุณปานีตนี้ งานทุกอย่างงานทุก ประเภทที่ มีการช่วยเหลือในชุมชนนี่ก็ ช่วยเหลือทุกอย่างครับ ก็ มีอะไรก็เรียกใช้ได้ ไหว้วานกันได้แล้วก็ชอบช่วยเหลือสังคมชอบ ทำบุญทำอะไรเนี่ย มาร่วมงานในชุมชนก็ไม่เคย ขาดครับ เพราะว่า อีกอย่างหนึ่งแกก็ เป็นคนมีจิตใจได้รักทางนี้ด้วยเพราะว่า ก็ชอบช่วยเหลือ บุคคลที่เดือดร้อนกว่า แบบนี้แหละครับเพราะว่า <coughs> ก็ หลายๆสิ่งหลายอย่างก็ทำงานได้ร่วมกับชุมชนมาก็ หลายปี ทุกอย่างก็ไม่เคยเรียกร้อง สิ่งสิ่งตอบแทนอะไรทุกอย่างครับ ช่วยเหลือกันทุกอย่างมาตลอดมาเหมือนกันนะครับ
ก็ดีใจค่ะที่ได้ถูกที่ท่านประธานท่านคัดเลือกมาในวันนี้ ก็ไม่เคยคิดว่าจะจะถูกเลือก แต่เราก็ทำความดีมาตลอดเราชอบช่วยเหลือสังคม ชอบช่วยเหลือชาวบ้าน แต่ก็เป็นที่ยอมรับของชาวบ้าน ค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าก็ก็ก็อยากทำอย่างเงี้ยค่ะอยากทำดีไปเรื่อยๆอยากทำต่อไป ค่ะ ชอบ ค่ะงานงานแบบนี้ที่ฉันชอบ ค่ะ
เห็นแบบอย่างในการทำความดีเพื่อชุมชนของคุณปราณีตแล้ว LOVEintrend ขอชื่นชมและขอปรบมือให้จากใจจริง ขอให้มีเรี่ยวแรงกำลัง ทั้งกำลังกายและกำลังใจในการทำดีเพื่อผู้อื่นแบบนี้ตลอดไปนะคะ
และทั้งหมดนี้คือ LOVEintrend ที่เราอยากนำเสนอและเราขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านมีความรักที่สวยงามนะคะ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข จะไม่กลัวการถูกปฏิเสธค่ะ โปเต้คะ ถ้าท่านผู้ชมน่ะมีเรื่องราวดีๆอยากนำเสนอกับทางรายการต้องทำยังไงคะ
ง่ายมากครับ ไปที่ Facebook Fanpage ของเราเลย
ค่ะ
ต้องคลิกไลค์ให้เราก่อนนะครับเพราะว่า
ว้าวค่ะ
ไลค์เราจะได้เยอะๆ <laughs> คลิกไลค์แล้วก็ช่วยกันกระจายข่าวให้คนมาคลิกไลค์กันเยอะๆเลยนะครับ
ค่ะ
และทุกท่านยังสามารถดูรายการย้อนหลังได้ด้วย
ทางไหนคะ
ทาง YouTube Channel ของเราเลยครับ
ค่ะ
แล้วจะดูกี่รอบก็ได้ จะดูกี่เป็นพันๆรอบก็ยิ่งดีอ่าช่วยแชร์แชร์ให้ทางบ้านดูด้วยก็ดีครับ
ค่ะ
ครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ ความรักไม่เคยตกเทรนด์ in trend ตลอดเวลาและจะ
และจะอินเทรนด์ตลอดไปค่ะสวัสดีค่ะ
in trend ตลอดไปครับสวัสดีครับ